กรรมก็คือการกระทำ มันต้องแก้ตั้งแต่การกระทำ ที่สำคัญคือ แล้วเราจะแก้ไหม ถามว่าทำไมคุณต้องไปรอให้หมอสั่งเลิกบุหรี่ ทำไมคุณไม่ไปทำบุญสวดมนต์ก่อนจะถูกรถชน ทำไมคุณไม่ฝึกกรรมฐานเรียนวิปัสสนาตั้งแต่ตาหูยังดีอยู่ ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ คนเข้าวัดมาตอนแก่ ตาก็มองไม่เห็น หูก็ตึง แรงก็ไม่มี เสียงก็จะหมด จริงๆแล้วมันต้องแก้ตั้งแต่เริ่มแรก อย่างที่วัดจะมีลูกศิษย์ที่มาตั้งแต่เป็นเด็ก ก็คือการมาฝึกมาแก้กรรมตั้งแต่เด็ก จะทำให้บั้นปลายชีวิตนั้นสงบมาก การแก้กรรมไม่ใช่แก้ในสิ่งที่ทำมาแล้ว แต่เป็นการแก้ที่การกระทำของเรา พระพุทธเจ้าบอกว่า อดีตมันเลยมาแล้ว แก้ไม่ได้ ส่วนอนาคตมันก็ยังไกลเกินไป ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันทำให้ดีก็พอ พื้นฐานการดำเนินชีวิตอย่างแรกคือการศึกษา 2 คือความรู้ 3 คือการเปลี่ยนแปลงแสวงหา เชี่ยวชาญชำนาญ แสวงหาในการศึกษาปัญญาและเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ธรรมะจะทำให้ทบทวนตัวเอง มันทวนกิเลส เพราะคนเราจะมีความรัก โลภ โกรธ หลง ความพอใจ ไม่พอใจ แต่ธรรมะจะย้อนหมด สอนให้รู้ว่าต้องรักแบบไหน จริงๆก็คิดว่าตัวเองเหมือนจิตแพทย์เหมือนกัน เพราะวันวันหนึ่งเจอโยมร้องไห้เป็น10 คน โยมมาร้องไห้เรื่องความรัก เรื่องเงิน เรื่องลูก เรื่องพ่อจะตายแม่จะตาย เรื่องรถชน มันมีเข้ามาทุกวัน เราก็ทำเต็มที่ มันเหมือนหน้าที่ของเรา คิดซะว่าเราเป็นหมอทำหน้าที่ของหมอให้ดีที่สุดในการรักษาคนไข้ แม้จะเป็นโจรเป็นขโมยก็ต้องช่วยต้องรักษา เพราะเราเป็นพระ เราต้องมีจิตเมตตาทุกคน พระพุทธเจ้าบอกว่า หากเรามีชีวิตอยู่โดยปราศจากธรรมะ ก็เหมือนซากศพที่ตายไปแล้ว แต่ถ้าเราเห็นธรรมะแม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง ยังดีกว่ามีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี โดยที่ไม่เห็นธรรมะเลย เคล็ดลับทำบุญให้รวยและดังอย่างดารา อยากเกิดมารวย ต้องมีศีลก่อนจะนำมาซึ่งความสมบูรณ์ อยากรวยต้องให้ทานไม่ตระหนี่ถี่เหนียว เกิดมาจะมีคนอุปถัมภ์ทุกภพทุกชาติ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ถวายสังฆทานคืออานิสงส์ใหญ่ และไม่ดูถูกคนจน จริงๆแล้วถ้าจะรวยต้องรู้จักพอ ถ้าไม่พอก็ไม่รวย ถ้ารู้จักพอก็รวย อยากเกิดมาดัง ถ้าโยมเห็นในพระพุทธเจ้า อ่านประวัติพระพุทธเจ้าจะเห็นว่า จะตั้งแรงอธิษฐานทุกเรื่องก็ต้องมีจุดมุ่งหวัง แต่อย่าคาดหวัง พระพุทธเจ้าตั้งจิตขอให้เกิดมาเป็นที่หนึ่งตลอด เป็นผู้ประเสริฐ เจริญที่สุดในโลก บางคนบอกว่าอยากดังต้องถวายระฆัง มันเป็นเรื่องอานิสงส์ แต่ถือว่าเป็นเรื่องปลีกย่อยในการทำงาน แต่ลูกก็แนะนำให้ทำระฆังแขวนไว้บนเจดีย์ ใครมาเคาะก็จะได้มีเสียงดัง มันเป็นสิ่งที่สื่อในพระพุทธศาสนา อยากให้มีผิวพรรณสะอาด ก็ล้างห้องน้ำ ทำบุญลงศพ ก็อนุเคราะห์ศพไร้ญาติไม่มีคนเก็บ ได้อายุยืนแข็งแรง พอทำบุญจิตใจก็เกิดปีติมีคนรักใคร่ อยากให้สุขภาพดี ก็ทำบุญด้วยสังฆทานด้วยยา และตัวเราเองต้องงดเว้นการฆ่าสัตว์ ผู้หญิงผู้ชายใช้หลักเดียวกัน พร้อมกันนี้ หลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ยังได้มอบเคล็ดลับในการมีเงินมีทองติดตัวกันแบบไม่ขาดมือ นั่นก็คือ เครื่องรางเรียกทรัพย์ รับทรัพย์ รับเงิน ที่ควรมีติดตัว ได้แก่ 1. กระเป๋าเงิน นี่คือสิ่งที่เราต้องใช้ หรือต้องนำติดตัวไปเสมอ จึงถือเป็นสิ่งที่คุณควรหาสิ่งดีๆ มาเสริมเอาไว้ เช่น ไม่ควรใช้กระเป๋าที่ทำจากหนังสัตว์ เพราะว่าหนังสัตว์เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อนำมาใช้ก็จะไม่เสริมดวงตัวเอง ส่วนสีที่ใช้ควรเป็นสีที่เสริมกับวันเกิดก็ได้ 2. กำไลหินสี หลายคนใส่กำไลหินสีเพื่อความสวยงาม หรือช่วยเสริมเรื่องต่างๆ แต่หินสีที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือ สีเขียวและน้ำเงิน นอกจากนั้นสองสีนี้ยังช่วยเสริมในเรื่องของความรักอีกด้วย 3. ต่างหู โบราณกล่าวไว้ว่า การเจาะจะทำให้ร่างกายเกิดช่องว่าง ซึ่งจะทำให้เงินทองไหลออกไป ดังนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือ การใส่ต่างหูเพื่อปิดช่องว่างดังกล่าว ในขณะที่ผู้ชายนั้นหากไม่จำเป็นก็ไม่ควรเจาะหูเด็ดขาด 4. เงินขวัญถุง เงินขวัญถุงจะช่วยเสริมให้เงินทองไหลมาเทมา เพราะถือว่าเป็นเงินที่ได้จากวันดีๆ เรื่องดีๆ จึงควรเก็บไว้ไม่ควรนำออกมาใช้ 5. รูปบุพการี พ่อแม่คือพระในบ้าน การที่เราบูชาพ่อแม่ก็จะทำให้เรามีความเจริญในหน้าที่การงาน เงินทองไหลมาเทมา ดังนั้นรูปบุพการีที่อยู่ในกระเป๋า จึงถือเป็นเครื่องรางที่ดีที่สุดก็ว่าได้ และทางหลวงพี่อุเทนนั้นก็ยังได้มีคำสอนธรรมะมาฝากเอาไว้ให้ทุกๆคนด้วยนะคะ ตื่นเช้าควรให้อาหารสมอง เปลี่ยนความคิด เร่งทำงานทำบุญ แสวงหาความรู้ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่แย่ๆ เปิดใจกว้างๆ ลุยๆ อย่าท้อ จัดการตัวเองใหม่ ที่ดีแล้วก็สาธุ 7 สิ่งนี้ห้ามลืม 1. เคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. เคารพในพระธรรม 3. เคารพในพระสงฆ์ 4. เคารพในการศึกษา 5. เคารพในสมาธิ 6. เคารพในความไม่ประมาท 7. เคารพในการต้อนรับแขก ก็อย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ